สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิไลกรนาโศกนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน นักเรียนทราบไหมคะว่าจำนวนเต็มพันคืออะไรนะคะ จำนวนเต็มพันก็คือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์ เช่น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันหลักก็คือให้เราพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ ให้เราประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่น้อยกว่า แต่ถ้าเลขโดดของเรามีเป็นตัวเลขตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่า เช่นนะคะ ในตัวอย่างนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้ หกพันสองร้อยหกสิบสาม ไร่ ซึ่ง หกพันสองร้อยหกสิบสาม อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพัน คือ หกพัน กับ เจ็ดพัน นะคะ แต่ถ้าเรามาพิจารณาตัวเลขในหลักร้อยก็คือเลขสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขในหลักร้อยเป็นเลขสอง เราจะต้องประมาณให้เป็นจำนวนเต็มพันที่น้อยกว่าก็คือ หกพัน นะคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพื้นที่ปลูกป่าถูกไฟไหม้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ ซึ่งตัวเลขนี้อยู่ระหว่างค่าประมาณเต็มพันคือ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทีนี้เรามาดูเลขโดดในหลักร้อยเป็นเลขห้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะ อีกตัวอย่างนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด ไร่ ซึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด ไร่อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพัน หนึ่งหมื่นสองพัน กับ หนึ่งหมื่นสามพัน ทีนี้เราก็มาดูเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เลขโดดในหลักร้อยเป็นเลขหก เพราะฉะนั้นเราต้องประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ และสำหรับการบ้านนะคะ ก็ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ สิบห้า นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อ แล้วก็ถ่ายรูป ส่งไลน์มาหาครูนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะตั้งใจทำแบบฝึกหัดและทำแบบฝึกหัดอย่างมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ